เมนูของเรานะครับเน้นหลักๆคือหมูสำหรับสายหมูเลยครับหมูกรอบหมูชาชูหมูย่างก็คือจะมาร้านเรานี่คือแบบรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อร่อยจริงอันเนี้ยตักคำที่สามอันเนี้ย กับหมูย่างแล้วกันนะ โกโก้เจ้มจนมากหวานน้อยนี่ชอบเลยอะ สวัสดีครับคุณอยู่กับ Eat Around With Bryan นะครับวันนี้ไบรอันมาอยู่ที่ย่านทาวน์อินทาวน์นะครับแล้วก็เป็นช่วงของกินร้านเพื่อนเราก็มากินร้านของกัลยาณมิตรนะฮะร้านนี้เป็นร้านที่คุณตรงรุ่นน้องนะครับเป็นคนแนะนำมาว่าเนี่ยลูกพี่ลูกน้องนะครับมาเปิดร้านแถวทาวน์อินทาวน์นี่นะฮะร้านชื่อว่าร้านช้อนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องวิทย์นะฮะ
ครับผม
ก็ร้านช้อนเนี่ยถามว่าเมนูมีอะไรยังไงบ้าง
เมนูของเรานะครับเน้นหลักๆคือหมูสำหรับสายหมูเลยครับหมูกรอบหมูชาชูหมูย่างก็คือจะมาร้านเรานี่คือแบบรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ใช่แล้วเราจะเอาพวกหมูเนี่ยเราเสนอวัตถุดิบคือหมูเลยครับเอาหมูไปทำกับอะไรก็อร่อยไปกินกับบะหมี่ข้าวไปผัดกะเพราไปข้าวต้มแห้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะอร่อย
นะครับแล้วก็ทีนี้เมนูเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือมันมีการแบบไปประยุกต์ฟิวชั่นเพิ่มเติมเช่นทำเป็นข้าวหน้าหมูกรอบด้ง
ครับ
ก็คือเหมือนปกติเราจะเจอคัตสึด้งที่เป็นหมูทอดแล้วก็มีไข่ข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้าวต้มแห้งมีนะครับบะหมี่มีนะครับข้าวหน้าแกงกะหรี่หมูกรอบหมูย่างหมูชาชูมี
มีหมดเลยครับตอนนี้
ใช่แล้วก็อันนี้จะขายไหมบะหมี่กะเพราเนี่ย
คิดว่าเป็นเมนูใหม่เดี๋ยวต้องรอเปิดตัวครับ
โอเค ที่แอบ spoil นะเพราะวันนี้จะได้กินแบบว่าบะหมี่ผัดกะเพราเป็นน่าจะเป็นจะชามแรกที่จะได้ลองชิมนะครับฝีมือของน้องเพราะน้องก็ตอนแรกสั่งบะหมี่ธรรมดาแหละแต่น้องบอกว่าพี่กินเผ็ดไหมตอนแรกก็เผ็ดขนาดไหนอ๋อผัดกะเพรางั้นเอามาเลยอะไรเงี้ย ก็จัดไปนะครับถามก่อนว่าร้านนี้ก็คือ คอนเซ็ปต์ลักษณะคือเน้นหมูเป็นหลักเนาะ
ใช่ครับก็คือต้องการให้คนลืมคำว่าข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงอะไรเงี้ยมันคือแบบพอมาเสิร์ฟปุ๊บคนจะลืมภาพหมูกรอบหมูแดงปกติไปเลย
ก็คือเอามาเรียกว่ามายกระดับในระดับหนึ่งแต่ว่าเรียกว่า
ใช่ ใช่ครับ
รสชาติรวมถึงราคาก็ยังเป็นราคาเป็นสิ่งที่จับต้องได้อยู่เนาะ
จับต้องได้ครับ
ไม่ได้แบบว่ายกระดับจนแบบแพงเกินไปหรือว่าจนแบบต้องปีนบันไดไปกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
ก็ ทำร้านอยู่ตรงถนนศรีวราทาวน์อินทาวน์นะครับใช่ก็คือถ้าขับรถมาพอเลี้ยวศรีวราปุ๊บก็คือให้มองแมคโครซ้ายมือใช่ไหม
ครับ แมคโครซ้ายมือครับร้านผมจะอยู่ตรงข้ามกับเคอรี่ครับก็คือมองสังเกตง่ายๆเลย
ใช่นะครับก็วันนี้ก็น้องวิทย์จัดสรรมาให้แล้วนะเดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะครับแล้วเปิดร้านนี้มาคือเพิ่งมาเปิดไม่นานเนาะ
ครับ ไม่นานครับเกือบเกือบเดือนครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงว่า background หรือว่าทักษะฝีมือการทำอาหารเนี่ยไปแบบฝึกฝนตำรายังไงบ้างครับ
จริงๆผมชอบตั้งแต่เริ่มก็คือที่บ้านทำอาหารอยู่แล้วแล้วก็ผมเองก็เลย
โอเค
ติดได้แบบทักษะนิดหน่อยติดมาด้วยแล้วก็ด้วยกับการที่เราชอบกินก็เลยแบบอยากลองทำนู่นทำนี่ไปเรื่อย
โอเค โอเค
มันแล้วก็ด้วยความที่แบบหมูกรอบหมูกรอบตลอดเวลาไปกินอะไรก็กะเพราก็ต้องกะเพราหมูกรอบข้าวหมูกรอบกะเพราหมูกรอบทุกอย่างต้องใส่หมูกรอบหมดก็เลยแบบเป็นคนชอบหมูกรอบอยู่แล้วก็เลยมาลองจับหมูกรอบทำดู
อืม
ครับแล้วก็เริ่มไปเรื่อยๆจากหมูกรอบก็ขยับมาคนก็ถามแบบไม่มีแบบไม่ชอบกินของมันไม่ชอบกินของทอดก็มีหมูย่างมีหมูชาชูอะไรเงี้ยครับก็คือหัดลองทำไปเรื่อยด้วยแบบความชอบอย่างเดียวเลยครับ
ก็คือสตาร์ทมาจากเริ่มมาจากความเป็นหมูกรอบ lover
ใช่
พออยากกินปุ๊บก็เริ่มมีความอยากลองทำก็สตาร์ททำพอทำปุ๊บมันก็เลยแตกลายเป็นหมูตัวอื่นๆอยากให้ฝากแบบว่าติดต่อทางร้านยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับก็ร้านช้อนนะครับเปิดตั้งแต่ประมาณ11โมง11โมงครับถึง3ทุ่มครึ่งนะครับก็ใครผ่านมาแถวนี้หรือว่าตั้งใจจะมาลองอยากชิมหมูกรอบอยากชิมสายหมูของจริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองมาได้เลยครับที่ร้านช้อนนะครับอยู่ตรงเส้นทาวน์อินทาวน์เลยครับศรีวราก็ ติดตามที่เพจร้านช้อนก็ได้ครับใน Facebook ครับผม
แล้วตอนนี้ถ้าเกิดสุด Delivery สั่งได้ทางไหนบ้างนะตอนนี้
ตอนนี้มีของโรบินฮูดครับแล้วก็ไลน์แมนครับสั่งได้เลย
ได้ครับโอเคขอบคุณน้องวิทย์มากนะครับเดี๋ยวขอไปชิมแล้วครับขอบคุณครับครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
คราวนี้เราจะมาชิมนะฮะเป็นการชิมที่กดดันมากเพราะว่าทั้งคนทำนะครับและก็เพื่อนอยู่หลังกล้องทั้งหมดนะฮะ เริ่มจาก ถูกครับเริ่มจากนะหมูกรอบด้งนะครับหมูกรอบด้งรู้สึกเหมือนตัวไข่มีซอสอะไรบางอย่างปั๊บสีส้มๆใช่ปะ
เป็นซอสของมันเลยครับเป็นซอสที่เราหมักไว้
ก็ว่าอยู่มันดูแบบแปลกกว่าที่อื่นแน่เราก็รู้นะไม่ใช่มั่วซั่วนะจ๊ะนี่ อ่ะหนึ่งคำมีข้าวมีไข่นวลๆมีหมูกรอบ ไขมันล้วนๆจ้ะ เฮ้ย อร่อยนะแต่ต้องบอกก่อนว่าอย่ายึดติดภาพแบบคาสึด้งเป็นภาษาญี่ปุ่นเพราะว่า ตัวซอสที่น้องเขาใส่เนี่ยพอใส่ปุ๊บแบบ มันเสริมหมูกรอบให้มีความเข้ากันมากขึ้นอ่ะถ้าเป็นคาสึด้งเปล่าๆญี่ปุ่นแล้วใส่หมูกรอบนะมันอาจจะยังไม่เข้าขนาดนี้ อร่อยแล้ว ไข่คือแบบกำลังดี ไม่สุกเกินไป เนาะ นี่อร่อยจริงอันเนี้ยตักคำที่สามอันเนี้ย มาสู่ข้าวต้มแห้งนะฮะมีท็อปปิ้งหลายอย่างแต่ว่า อันนี้สั่งเป็นบะเต็งเพราะว่าถ้าข้าวต้มแห้งจะมีบะเต็งเพิ่มขึ้นมาแล้วบะเต็งที่นี่เขาใช้คอหมูด้วยนะ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะฮะ เท่าที่ดูคือเหมือนผัดซอสมาสีน้ำตาลมีกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็มีค่อนข้างพริกไทยค่อนข้างหนาแน่นในระดับหนึ่งหนึ่งคำข้าวต้มแห้งบะเต็ง รสชาติดีฮะคือมันจะมี ความรู้สึกนะ มันเหมือน จะคล้ายๆหมูฮ้องทางภูเก็ตคล้ายๆหมูพะโล้แต่ไม่ได้หวานเบอร์นั้นจะเป็นพริกไทยเด่นๆรู้สึกว่าชอบปกติกินข้าวต้มแห้งจะเป็นคนเฉยๆมากข้าวต้มแห้งหลายๆเจ้านะก็คือเป็นเหมือนข้าวโปะเครื่อง แล้วก็ แห้งสมชื่อข้าวต้มแห้งมากแห้งจนไม่มีรสชาติเลยแต่นี้พอมันมีบะเต็งแล้วบะเต็งเขามีซอสของเขาอะมันเลยทำให้รู้สึกว่ากินอร่อย หมูก็คือ เรียกว่าสู้ฟันกำลังดีอาจจะไม่นุ่มนวลขนาดนั้นแต่ว่าอร่อย สุดท้ายนะฮะตอนแรกสั่งเป็นบะหมี่หมูย่างกับบะหมี่หมูชาชูทีนี้น้องวิทย์เสนอว่าเฮ้ยพี่สนใจกะเพราไหมอ่ะกะเพรากะเพราจ้ะหมูย่างก่อนนะ หมูย่างมีความสู้ฟันนิดๆนะฮะไม่ได้เหนียวเคี้ยวง่าย นี่ชาชูฮะ ชาชูก็อร่อย อ๋อ เมื่อกี้แอบเห็นขั้นตอนนะก่อนที่เขาจะเอาชาชูกับหมูย่างไปผัดเนี่ยเขาเอาหมูชาชูหมูย่างที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยมาเบิร์นไฟก่อนหนึ่งรอบเพื่อความหอมทีนี้ ขออนุญาตกินบะหมี่กะเพราที่ผ่านการผัดแล้ว นะฮะขออนุญาตคลุกก่อนอีกนิดนึงเขาผัดมาแล้วแหละแต่ขอคลุกอีกนิดนึง ขอกินบะหมี่กะเพรา กับหมูย่างแล้วกันนะ บะหมี่เส้นเล็ก คัดสรรมาอย่างดีอร่อย ส่วนกะเพราพอเราบอกว่าเรากินเผ็ดได้ไม่มากน้องก็เลยทำแบบไม่ได้จัดมากเรากินได้อร่อยดี กะเพราเราว่ารสไม่จัด แต่ว่ามีความร้อนเผ็ดนิดๆแต่ถ้าเกิดใครชอบจัดกว่านี้ ให้บอกน้องวิทย์ว่าขอจัดกว่านี้ได้ ก็เลยจากร้าน ช้อนนะเดินมาทางซ้ายมือ50 เมตรเองก็อยู่ร้าน Black Jack Coffee Town in Town เป็นร้านที่แบบว่า ในตำนานนะที่ใครๆคนก็แชร์กันแล้วตัว signature ของเขาก็เนี่ย Black Jack โกโก้ นี่สั่งหวานน้อยเนาะก็คือเป็นแบบเป็นเหมือนซอสช็อกโกแลตเหนียวๆเนาะแบบผสมโกโก้เหนียวๆผสมนมข้นแล้วก็ใส่นมนะเดี๋ยวเราจะมาลองกินดูขอไปคนก่อน โกโก้เจ้มจนมากหวานน้อยนี่ชอบเลยอะ โกโก้เข้มข้นมาก เข้มจนแบบอมเปรี้ยวนิดๆนะฮะ นี่สั่งหวานน้อยคือชอบเลย แล้วพอดูดแล้วเนี่ยมันจะมีแบบไอซอสอะไรข้นๆอยู่ที่ข้างใต้อะ ไอหนึ่งคำดูจะมีความซอสข้นๆเนี่ยติดมาด้วยดี แต่บางคนชอบโกโก้ติดเปรี้ยวนิดนึงนะมันติดเปรี้ยวปลายนิดนึง แต่ชอบไหมเห็นว่าชอบถ้าใครชอบหวานก็สั่งหวานปกติหวานมากก็ได้แต่นี่คือหวานน้อยเราชอบเลยอ่ะอร่อยสุดท้ายนี้ก็ขอให้ฝากติดตาม Eat Around Bryan ทุกช่องทางนะครับทาง Facebook Fanpage Instagram รวมถึง YouTube Channel กันด้วยนะครับแล้วใครมาแถวทาวน์อินทาวน์ ฝากร้านช้อนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตไปกินหลังกล้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ